สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย นี่ค่ะพี่สาวให้กล้วยหักมุกมาหนึ่งเครือนะคะ ก็มีอยู่ประมาณสี่หวีใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทานไม่ทันค่ะ ไม่ทราบจะเอาไปทำอะไรทานดีนะคะ พอเขางอมแบบนี้นะคะ ป้าก็คิดว่าจะเอาไปตากนะคะ ซึ่งจะได้เก็บไว้ทานได้นาน ทีนี้ฝุ่นละอองก็เยอะนะคะ ก็เลยจะใช้วิธีการอบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ป้าจะใช้วิธีการอบด้วยหม้ออบลมร้อนจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกกันก่อนนะคะ ป้าจะอบโดยการที่ว่าเราปอกเปลือกเขานะคะ แบบนี้ค่ะ เนื้อก็สวยมากๆเลย แล้วก็เอาใส่ไปอบนะคะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ เนื้อก็สวยงามมากๆเลย ป้าจะอบไว้สองชั้นนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอบเขานะคะ ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งหวีนะคะ ป้าจะเก็บไว้ทำขนมกล้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาอบกันค่ะ แล้วเรามาดูกันเป็นระยะนะคะ ป้าอบไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ทีนี้ป้าก็จะเอามา เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เอามากดให้แบนนะคะ ก็จะเอามาทับให้แบนนะคะ อันนี้ป้าใช้ <laughs> ใช้ถุงพลาสติกเลยค่ะ แล้วก็ใช้มีดค่อยๆกดลงไปอย่างนี้นะคะ ให้เขาแบนๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้นไป อบต่อค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ กดนะคะ ทับให้แบนๆ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ ป้าก็ทับให้แบนทั้งสองชั้นเลยนะคะ ชั้น ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนค่ะ ทีนี้ก็จะอบต่อค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็ปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ อบไปเรื่อยๆจนเขาแห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หม้ออบลมร้อนนี่จะต้องคอยกลับนะคะ สลับข้างล่างขึ้นข้างบน ทีนี้ป้าก็จะสลับนะคะ อันบนลงล่างนะคะ อันบนซึ่งเกือบใช้ได้แล้วนะคะ เอาไปอบข้างล่างอีกสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้เขาแห้งแล้วนะคะ เขาหนึบหนึบแล้วค่ะ เอาอันล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็อบต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ป้าก็เร่งไฟ ลงมานิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าก็ปรับไฟต่ำลงมานะคะ ที่ สองร้อย องศาค่ะ ค่ะ ตอนนี้กล้วยของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ คุณยายทนไม่ไหวค่ะ กลิ่นหอมยั่วยวนนะคะ เอาไปทานแล้วหนึ่งลูกบอกว่าอร่อยมากค่ะ มันจะหนึบหนึบหวานหวานนะคะ นี่ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันได้เลย นี่ค่ะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย ใส่กล่องนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่า เขาจะได้เก็บได้นานค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จะหวานหวานแล้วก็มีหนึบอะค่ะ จะหนึบ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ป้าลองทานดูแล้วอร่อยมากมาย <laughs> คือเขาจะมีความหวานไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็จะหนึบค่ะ พอเราเอาไว้พักให้เย็นนะคะ เขาจะมีความรู้สึกว่ามีความชุ่มฉ่ำขึ้นมาค่ะ ถ้าต้องการให้มีความหวานมากขึ้นนะคะ เราก็เอาน้ำผึ้งนะคะ ไปชุบน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เอาลงอบอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่เอามา อบนะคะ ดีกว่าที่เราทิ้งไป หรือว่าเราทานไม่ทัน เอาไปตากแดดก็ต้องใช้เวลา สาม สี่ ห้า แดดนะคะ เผื่อจะทานได้ เราอบนี่ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ ก็คุ้มค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ คุณยายชอบ ทีนี้ป้าก็ต้องเก็บใส่กล่องไว้แล้วให้คุณยายทานแค่วันละสองใบก็พอ วัน เอ้ย วันละสองลูกก็พอค่ะ เอาละค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำกัน เอ่อ ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อืม